วันนี้ผมก็จะมา exercise กับตัว dip bar ของผมอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างหลายท่านะครับ ก็จะเป็น dip แล้วก็มี leg raise นะครับ ทำด้วยกันนะฮะ dip ของผมเนี่ยผมจะพยายามทำตัวเฉียงไปข้างหลังให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าต้องการออกกำลังกายหัวไหล่ด้านหน้านะครับ ซึ่งท่านี้ถ้าเกิดว่าเราไม่วอร์มก่อนมันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะบาดเจ็บง่ายหน่อยนะครับ ถ้าเราวอร์มเนี่ยพยายามลงไปให้ลึกเท่าที่เราลึกได้นะครับ ผมก็ลึกได้เท่านี้นะครับ ลึกกว่านั้นก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ มันก็จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเยอะ แล้วก็ได้กำลัง หน้าท้องด้วยตอนที่เราผสมผสานอีกท่าหนึ่งเข้าไปนะครับ ผมมักจะพยายามออกกำลังกายที่มันได้หลาย ๆ ท่าพร้อมกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เกร็งกล้ามเนื้อเต็มที่นะครับ คือทำ L-sit hold นะครับ ก็คือ hold ไว้ให้เท่าที่เราพอไหวนะครับ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องต้นขานะฮะ สักพักหนึ่ง ก็หมดแรงแล้ว นี้ก็จะพยายามมาต่อท่าต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายครั้งหนึ่งเราก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับ เราจะได้ประหยัดเวลาเราเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ นี่ผมก็จะทำตัว front lever แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือทำได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ หลังจากพยายามดึง ข้อนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยตัว L-sit pull up ที่เป็น neutral grip นะครับ อันนี้ก็ดึงเท่าที่เราทำได้นะครับ ผมก็ ทำจนหมดแรง หลังจากนั้นก็มาทำ Australian pull up ที่เป็น neutral grip นะครับ นี้พยายามจะเกร็งเน้นบริเวณไหล่ด้านหลัง แล้วก็หลังส่วนบนนะครับ ให้มากๆเลยนะครับ หรือตรงบริเวณกล้ามเนื้อรอมบอยนะครับที่ผมใช้อยู่ นี้โรซี่ก็เข้ามาแจมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข้ามาเล่นด้วยเลย ไหนๆก็มาแล้ว
Rosie, Rosie. Come on, come on.
ตอนนี้โรซี่หนักประมาณสัก 16 ปอนด์นะครับ ก็น่าจะประมาณ 7 กิโล แต่ว่าตัวเขาใหญ่ อันนี้เราก็เอามาออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับ นี่ มีหมาก็มีประโยชน์ได้นะครับ เราก็เอาเขามายกได้ และเขาก็หนักพอสมควรเลยนะครับ มันก็ทำให้เราได้ออกกำลังกายใช้ได้เลยนะฮะแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ควรจะให้เขาออกกำลังกายบ้าง เราก็เอาหมามาโหนบาร์ครับ นี่ ขนาดโรซี่ยังโหนได้ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องโหนกันได้มั้งครับ นี่ โรซี่เป็นหมาที่ทำพูลอัพได้ตัวแรกของโลกหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยเห็นหมาตัวไหนทำได้ เขาก็ชอบมาเล่นด้วยเสมอนะครับ เวลาที่ผมเล่น ไปละดีกว่า
Come on, come on.